ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ Yoonee mini จ้า เช้านี้ไม่ได้อยู่ที่บ้านนะ มาทำงานกับพ่อพระเอกเขาที่ Oberkochen จ้า ต้องเรียกสั้นๆว่าโอโคแล้วกันเนาะ โอโคจะอยู่นอกเขตรัฐบาเยิร์นนะ จะอยู่ในรัฐ Baden-Württemberg ขับรถจากบ้านมาประมาณ สาม ชั่วโมง ตองชอบที่นี่นะ สภาพแวดล้อมที่นี่คือเหมือนเราอยู่ท่ามกลางหุบเขาอ่ะ มันใกล้ภูเขามาก แล้วก็มีบริษัทใหญ่ๆอยู่ที่นี่หลายบริษัทเหมือนกัน เหมือนเป็นเมืองของคนทำงานน่ะ แล้วที่สำคัญนะ มีร้านนวดไทยจ้า สองร้านอยู่ที่นี่ เห็นแล้วก็แอบคิดถึงบ้านอยู่นะ คือหอดตำบักหุ่ง อยากกินป่นแซ่บๆ อยากกินห่อหมกกับข้าวเหนียวฮ้อนๆนะ คือหอดดักแด้ขั่วนำเด้ เว้าแล้วก็ไปหาข้าวกินก่อนเด้อ เริ่มหิวแล้วเด้นี่ บ๊ายบาย